กลับไปใช้ความรู้สึกต้องห้าม กูไม่มีเงิน กูโดนทวงหนี้ กูเครียด กูจะเอาเงินไหนใช้หนี้ เจ้าหนี้มาทวงกูจะหาได้ไหมวะเนี่ย กลับไปใช้คำศัพท์เดิม กลับไปรู้สึกแย่กับเงินเหมือนเดิม ชัวร์แช่แป้งนอนมาค่ะ ครูสิตานะ ไม่มีใครที่ฟังครูแล้วดึงดูดเงินไม่ได้ ครูสิตาเป็นตัวเงินตัวทองตัวฝังเพชรให้กับทุกคนค่ะ ครูคือปาฏิหาริย์สำหรับทุกคน ครูไม่ใช่ดารา ครูไม่ใช่ซุปเปอร์สตาร์ แต่ครูคือปาฏิหาริย์สำหรับคนที่ได้ฟังครูค่ะ คลิปนี้จะเรียกเงินให้กับคุณค่ะ โอเคไหม ข้อต่อมาค่ะ นอกจากการที่คุณแก้เรียบร้อยแล้วย้ำนะคะ คุณต้องแก้ทุกคำที่คุณนึกออก สมมติคุณอาบน้ำอยู่มันมีคำว่า อะไรวะ ครูก็ไม่ได้ใช้เรื่องเงินเยอะแล้วว่ะ ครูก็ไม่ติดเยอะว่ะ คนทั่วไปเขาติดคำว่าอะไรอะที่รักเรื่องเงินอะ หนูลองพิมพ์มาดิครูได้ช่วยอะครูก็ไม่รู้ว่าครูไม่ติดเรื่องเงินแล้วอะกลัวเงินหมดอะถ้าเราติดคำว่ากลัวเงินหมดใช่ไหมคะ เราก็ไปแก้เลยว่า ฉันมีเงินมากมายเหลือเฟือและมีเงินไหลตลอดเวลา เก็ตป่ะ คือเราต้องแก้เองนะ และเวลาอาการมันกำเริบมันไปพูดคำว่ากลัวเงินหมดให้คุณไปพูดใหม่เลย พูดเหมือนเดิมใหม่ว่าฉันมีเงินมากมายเหลือเฟือและเงินของฉันแตกหน่อออกผลตลอดเวลาอะไรก็ได้ คือพูดคำศัพท์ใหม่ลงไปทับเยอะๆ รู้สึกใหม่รู้สึกใหม่ แก้มันเลย แล้วการเงินคุณจะเปลี่ยนค่ะ แก้คำใหม่ แก้คำใหม่ และแก้คำใหม่ สร้างลูกศิษย์นะคะ คนกัมพูชารวยเป็นพันล้านเลยนะ จากวันที่มาเจอครูที่อาณาจักรพระอาทิตย์เนาะ บ้านหลังแรกของครู ตอนนั้นเขายังติดหนี้อยู่10ล้านเหมือนครูเลย กลับไปเดือนแรกหลังจากเรียนรู้กับครูนะคะ เขาได้ยอดธุรกิจ10ล้าน หลังจากนั้นเขาเรียนมหากาพย์21วันเลเวล2เขาขึ้น100ล้านนะคะ มหากาพย์21วันเขามีพันล้านค่ะ เห็นไหม แล้วทำไมเขาไม่กลับมาจนเหมือนเดิม ครูการันตีด้วยชีวิตครูว่าเขาไม่ได้กลับมาใช้คำศัพท์ต้องห้ามค่ะ แล้วทำไมคนที่เจอครูแล้วเขากลับไปตกต่ำกว่าเดิม เขาใช้คำศัพท์ต้องห้าม ใช้ความรู้สึกต้องห้าม เกี่ยวกับการเงิน เก็ตไหมฮะ เราแก้ทุกคำที่เรานึกได้ ไม่ต้องพยายามนึก เดี๋ยวพอมันมาเองอ่ะ มันเด้งมาเองคำนี้ของฉันน่ะ คุณก็มาแก้ แล้วก็เปลี่ยน แล้วเวลาเราเผลอไปพูดคำศัพท์ต้องห้ามให้เราดีดหนังยาง แล้วบอกตัวเองว่าไม่เอา ไม่เอา โอเคไหม เพื่อตัวเองเนาะ นะคะ โอเคไหม แก้ตัวเอง เราต้องแก้ตัวเอง ไหน ใครติดคำไหนมา เดี๋ยวครูสิตาช่วยค่ะ มา เดี๋ยวครูช่วยนะ หนูต้องรู้สึกแล้วหนูก็ต้องใส่ภาพมันลงไปด้วย จิตใต้สำนึกจดจำด้วยภาพ เวลาเรารู้สึกว่าฉันมีเงินมากมายเหลือเฟือ เราอย่าไปเห็นแบบ สมมติตู้เซฟ อย่าไปเห็นตู้เซฟกวงโบ ยิ่งเราเห็นตู้เซฟกวงโบเงินยิ่งออก นึกออกไหม เราเห็นกระเป๋าตังค์แฟบ กระเป๋าแบน กระเป๋าแบน เงินยิ่งหมด เวลาเราพูดว่าฉันมีเงินมากมายเหลือเฟือ เราต้องเห็นเงิน เงิน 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 มันเต็ม เต็ม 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 บัญชีเต็ม เต็ม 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 จินตนาการเงินเข้าบัญชี ตึ้ง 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 คือเวลาเราพูดคำศัพท์ด้านดี เราต้องมีภาพประกอบ ไม่งั้นจิตใต้สำนึกไม่เคลื่อนค่ะ ไม่เคลื่อน ไม่เคลื่อนพลให้เรา เราทำงานผ่านจิตใต้สำนึก ยกตัวอย่างเช่นคุณขับรถไปบางทีคุณถึงบ้านโดยอัตโนมัติให้จิตใต้สำนึกคุณมันจดจำ ที่คุณมีชีวิตแบบนี้จิตใต้สำนึกมันถูกโปรแกรมเพราะคุณสร้างความรู้สึกมันฮะ ใครฟังครูสิตานะพลิกชีวิตได้ทุกคน ครูเป็นคนสอนคำศัพท์ง่ายเข้าใจระดับจิตใต้สำนึก เป็นครูคนเดียวของโลกที่สอนเข้าถึงจิตใต้สำนึก เพราะครูเป็นนักลงมือทำครูไม่ใช่นักทฤษฎี ครูจำทฤษฎีว่าของใครไม่ได้หรอก แต่ครูรู้ว่าวิธีสร้างชีวิตใหม่แม่งเอายังไง เก็ตไหม สึกจ่ายอีกแล้วเป็น ทุกครั้งที่ฉันจ่ายเงินฉันกำลังช่วยเหลือคนคนหนึ่งให้เปลี่ยนแปลงชีวิตถ้าเกิดไปจ่ายค่าไฟขอบคุณค่าไฟนะที่ทำให้ฉันได้ดูคลิปดีๆเพื่อเปลี่ยนแปลงชีวิตฉันเงินนี้ฉันกลับไปสนับสนุนโลกใบนี้เห็นไหมคะจากความรู้สึกที่เรารู้สึกว่ากูทำไมกูต้องจ่ายอีกแล้ว ไปเสร็จมาอีกแล้วไม่ไปเสร็จแจ้งหนี้มาเวลาเราจ่ายไปขอบคุณนะ ที่โอกาสหนึ่งเธอเคยมาช่วยงานฉันขอบคุณนะที่เจ้าหนี้ให้ฉันกู้มา ขอบคุณนะฉันจะใช้หนี้อย่างง่ายๆสบายๆจากนี้ไปฉันจะรีบปลดหนี้ให้เร็วที่สุดเพราะฉันเชื่อว่าความสำนึกรู้คุณของฉันจะสั่นสะเทือนไปถึงเจ้าหนี้และเปลี่ยนแปลงชีวิตฉัน เห็นไหมนะวันนี้จะหาเงินจากไหนดีเปลี่ยนเป็น เงินทุกบาททุกสตางค์ไหลมาหาฉันง่ายๆสบายๆไม่ว่าฉันหยิบจับสิ่งใดก็สำเร็จง่ายสบาย อย่าเป็นคนแบบนี้นะนั่งโปรแกรมจิตแต่ไม่ทำงาน <laughs> นั่งโปรแกรมจิตแต่ไม่รู้ว่ามูลค่าที่ทำมันได้เท่าไหร่แบบนี้เงินก็เข้าไม่ได้เช่นคุณโปรแกรมจิตวันละ5ล้าน10ล้าน5ล้าน10ล้านเห็นเงินเข้า5ล้าน10ล้าน คุณไม่ทำอะไรเลยคุณไม่ทำอะไรเลยคุณเข้าใจความหมายป่ะเช่นคุณนอนอยู่บนที่นอนแล้วคุณก็นอนโปรแกรมจิตเงินจะไหลมาจากฟ้าไม่ใช่ คุณจะต้องรู้ว่าสิ่งที่คุณทำมันจะได้มูลค่าเท่าไหร่ด้วยค่ะ เงินไม่มีในใจชอบพูดตลอดเวลาแล้วพูดติดปากด้วยบางคนเป็นมากเลยอันนี้จะอาการหนักเลยต่อให้คุณมีเงิน20บาทในกระเป๋าคุณรู้สึกว่าเงินไม่มีเงินเพื่อนจะไปเก็บไม่มีเงินเนี่ยไม่มีคุณพูดติดปากคำนี้อันตรายสุดคุณสังเกตไหมไม่ว่าคุณจะได้เงินมาจากทิศทางใดก็แล้วแต่แม่เงินจะทำให้คุณกลับไปไม่มีเงินจริงๆ เป็นเพราะจิตใต้สำนึกของคุณจดจำดังนั้นแก้ง่ายเลยค่ะจากนี้ไปฉันคือนักบริหารเงินยอดเยี่ยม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  เห็นไหม ที่เราพูดว่าฉันไม่มีเงินเป็นเพราะว่าเราบริหารเงินไม่เป็นถูกไหมดังนั้นเราก็เรียนบริหารเงินค่ะ เรียนบริหารเงินหนูเรียนได้เหรอคะครูจบม.6 ครูก็เรียนได้ก็คือเทคนิคการแบ่งเงินสามารถอ่านหนังสือกับปรมาจารย์กฎแรงดึงดูดกฎจักรวาลด้านการเงินนะคะนี่ครูคนแรกของครูสิตาเลยนะชื่อว่า T. Harv Eker ค่ะ ชื่อหนังสือถอดรหัสลับสมองเงินล้านเป็นหนังสือเล่มแรกที่ครูอ่านเกี่ยวกับกฎแรงดึงดูดกฎจักรวาลนะคะแต่เป็นด้านการเงินเป็นหนังสือระดับโลกค่ะนะคะ คุณลองไปหาอ่านถูกแปลหลายร้อยภาษาทั่วโลกค่ะถอดรหัสลับสมองเงินล้านจะมีวิธีการแบ่งเงินด้วยถ้าคุณบริหารเงินได้คุณจะรวยขึ้นแต่ถ้าคุณบริหารเงินไม่ได้คุณจะแย่ลงคุณจะถังแตกกลับไปจนเหมือนเดิมค่ะครูอีกอย่างหนึ่งเนาะคนที่ครูสังเกตที่ครูเคยปั้นมาจากล้มละลายขึ้นมาสูงแล้วก็ลงไปล้มละลายยิ่งกว่าเดิมบางคนตกต่ำยิ่งกว่าเดิมเป็นเพราะว่าเขาไม่บริหารเงินนอกจากการที่เขาไปใช้คำศัพท์ต้องห้ามนะเขาไม่บริหารเงินเช่นเงินหาได้เขากองไว้ที่เดียวกัน มี100ก็ไม่แบ่ง มี 1,000 ก็ไม่แบ่งมี10 บาทก็ไม่แบ่งกูไม่แบ่งหาเหวอะไรเลยใช้เงินกองเดียวตายทุกคน ตายทุกคน ถ้าเงินน้อยเงินร้อยยังบริหารไม่ได้เงินแสนมาก็บริหารไม่ได้เงินล้านมาก็บริหารไม่ได้ดังนั้นคุณบริหารไม่ได้ต่อให้เงินเท่าไหร่ดังนั้นเงินเขาไม่อยู่กับคนที่บริหารไม่ได้ โอเคไหมคุณเรียนหนังสืออ่านหนังสือเนาะไม่ยากลูกชื่อหนังสือถอดรหัสลับสมองเงินล้านมีขายใน C1 Book ไปบอกเขานะคะไปขอสั่ง หนังสือถอดรหัสลับสมองเงินล้านของ T. Harv Eker ค่ะอย่างนี้นะเราต้องแก้ตัวเรานะหนังสือไม่ได้อ่านยากเลยเขาจะสอนวิธีการแบ่งเงินทำไมเราต้องแบ่งเงินเขาจะมีคำศัพท์เกี่ยวกับคำโปรแกรมทางการเงินเยอะเหมือนกันนะคะ T. Harv Eker โอเคไหมจากนี้ไปฉันคือนักบริหารเงินยอดเยี่ยม บางคนค้าขายแล้วทำไมไม่เหลือขายดีมากลูกศิษย์ครูขายดีมากแต่เงินไม่เหลือคนนี้ไม่มีคำว่าฉันคือนักบริหารเงินยอดเยี่ยมเลย <laughs> สั่งของอย่างเดียวเลยเห็นแต่ยอดเงินแต่ไม่เห็นเงินเก็บคือเขาไม่บริหารเงินเห็นไหมถ้าวันนี้คุณดีแต่คำโปรแกรมเงินเงินฉันหาง่ายหาง่ายหาง่ายแต่คุณบริหารเงินไม่ได้กลับไปติดลบอยู่ดีกลับไปมีแต่ตัวเลขแต่ไม่มีเงินแต่ครูไม่ใช่แบบนั้นครูเป็นนักบริหารเงินยอดเยี่ยมเช่นเงินนี้ครูเอาไว้ทำบุญครูก็ตั้งใจทำบุญเลยค่ะ เนี่ยอย่างครูจะไปวันที่28 29เนี่ยครูไปทำบุญกับท่านววชิระเมธีเนาะครูเอาปัจจัยส่วนตัวไป1 ล้านบาทไปถวาย ด้วยความสุขของครูนะจากอสังหานี่คือการลงทุนอสังหาริมทรัพย์ของครูแล้วครูได้มาได้กำไรมาครูก็เลยเอาไปถวายครูไม่คิดอะไรเลยค่ะ ไม่รวมกับลูกศิษย์ที่ทำบุญคอร์สสมาธิกับครูแล้วครูเอาไปถวายนะเพราะนั่นครูถวายหมดอยู่แล้วเห็นไหมคะนี่คือความตั้งใจเพราะครูบริหารเงินยอดเยี่ยมครูจะไม่ทำบุญเพราะครูลำบากใจที่จะทำแต่ครูมีความสุขที่ครูจะทำครูจะทำ get ไหมเนี่ยครูบริหารเงิน ครูมีเงินสำหรับช้อปปิ้งที่จะซื้อแบรนด์เนมซื้ออะไรก็ได้แต่ครูไม่ได้รู้สึกว่าครู need อะเข้าใจปะครูชอบทำบุญมากกว่า ครูเปลี่ยนเงินช้อปปิ้งธรรมดาเป็นเงินที่ไปช่วยช้อปปิ้งบุญน่ะให้กับผู้คนมีคนไปเรียนกับพระอาจารย์พระอาจารย์ก็ช่วยคนไปทางธรรมเนาะครูจะช่วยทางโลก เนี่ยคือเป้าหมายของครูเลยคือครูจะทำให้คนสำเร็จทางโลกแล้วก็จะพาคนเข้าทางธรรม นึกออกไหมคะนี่คือสิ่งที่ครูแก้มันไม่ใช่แก้แค่ว่าเฮ้ยคุณแก้คำศัพท์คุณไม่พูดคำต้องห้ามแต่ผลสุดท้ายคุณไม่เรียนบริหารเงินคุณบอกว่าคุณเรียนน้อยมันไม่เกี่ยวนะถ้าเราอ่านหนังสือได้อะ เราก็เรียนบริหารเงินได้ นึกออกไหมเราต้องเรียนเพราะ เมื่อเราเริ่มบริหารเงินได้เงินจะเพิ่มแต่ถ้าเราบริหารเงินไม่ได้เงินจะหาย เหมือนกับลูกอะลูกหนูไม่เรียนรู้วิธีการคือหนูไม่อยากเลี้ยงลูกอะถ้าหนูไม่อยากเรียนรู้มันก็เหมือนกับหนูไม่อยากหนูคลอดลูกมาแต่หนูไม่เลี้ยงหนูว่าลูกหนูจะโตไหมอะ ก็เหมือนกันอะเงินของหนูจะโตไหมหนูไม่เลี้ยงเลยอะ เก็ตไหมฮะเมื่อไหร่ก็ตามที่หนูไม่เลี้ยงเงินเงินก็ไม่เลี้ยงหนู <laughs> วันนี้ถ้าเกิดครูเลี้ยงลูกดีพอลูกครูโตขึ้นเขาทำมาหากินเขาก็ต้องเอามา support แม่ถูกไหม เอามา support แม่มีหนังสือเสียงด้วยค่ะก็ไปหาฟังใช่ป่ะฟังยังไงให้เปลี่ยนชีวิตฟังก็คือเวลาฟังก็ต้องบอกตัวเองว่าฉันเรียนรู้เพื่อจะเปลี่ยนแปลงชีวิตไง get ไหมเรียนแล้วก็จดเรียนแล้วก็ทำแค่นี้มันก็จะถ้าคุณเรียนแล้วไม่ทำมันไม่มีวันจำได้แต่คุณเรียนแล้วทำมันจะจำได้เลย get ไหมคะครูเจอลูกศิษย์ที่โอ้โหหาเงินยากมากคือใช้เงินกองเดียว เขาไม่บริหารใช้เงินกองเดียวกันเช่นกูมีเงิน 500,000 กูซื้อ 500,000 กูมี5 ล้านกูซื้อ5 ล้านคืออย่างเงี้ยเนี่ยไม่เป็นซิกจาเลย <laughs> บริหารเงินไม่เป็นเดี๋ยวก็ถ้าถังแตกอีกนะคะยกเว้นเงินนี้เป็นเงินกำไร 100% เลยแล้วคุณเสกต่อเสกต่ออันนี้ครูโอเคต้องแยกแยะค่ะเงินใช้ส่วนเงินใช้เงินกินส่วนเงินกินเงินเก็บส่วนเงินเก็บเงินสำหรับลงทุนเรียนก็สำหรับลงทุนเรียนครูมีเงินสำหรับเรียนรู้นะคะโอ้หลายล้านเลยค่ะ เวลาครูลงคอร์สต่างประเทศอย่างเงี้ยกับ คนระดับโลกเงี้ยครูก็มีเงินลงเลยโดยที่ครูไม่ต้องคิดว่ากูจะลงหรือกูไม่ลงเอ้ยกูยังไม่มีเงินกูต้องเสกก่อนไม่เพราะมันเป็นเงินที่เราบริหารมาตั้งแต่แรกค่ะ ทำไมครูถึงไม่ตกต่ำไม่ว่าครูจะเจอเหตุการณ์สถานการณ์อะไรก็ตามเพราะครูคือนักบริหารเงินครูคือนักบริหารชีวิตค่ะ เห็นภาพไหมดังนั้นการที่คุณจะให้เงินเข้ามาหาคุณง่ายมากครูให้คีย์ไปแล้วจำได้ไหมคะ ทำได้ไหมง่ายๆข้อต่อมาค่ะสิ่งที่สำคัญที่สุดสำหรับครูเนื่องจากจิตใต้สำนึกจดจำด้วยภาพ ของทุกอย่างที่คุณใช้ในชีวิตคุณควรจะเป็นของที่สั่ง สร้างเสก ของที่เป็นของสั่งสร้างเสกให้คุณรู้สึกรับรู้ถึงความมั่งคั่งเหลือเฟือ สั่งสร้างเสกให้คุณรู้สึกและรับรู้ถึงความมั่งคั่งเหลือเฟือเดี๋ยวครูแพนไปให้ดูนะคะ นี่คือในตู้ของครูนะคะทุกคน นี่ อันนี้คือโปรแกรมอะไรคะเนี่ย เป็นคู่ชีวิตนะตำราทองคำเห็นไหมลูกโลกทองคำชั้นมั่งคั่งร่ำรวยระดับโลกนี่มีกระปุกออมทองทองคำด้วยนะ ในนี้จะมีนะคะในนี้จะมีประกันชีวิตนะคะที่ครูทำ มีสมุดประกันชีวิตมีเล่มประกันชีวิตที่ครูเสียชีวิตไปจะมีมูลค่าเป็นร้อยล้านนะคะ และเพิ่มขึ้นทุกปีค่ะเพราะว่าครูทำประกันลงทุนด้วยมีเยอะมากนะคะรวมถึงนะคะที่รักส่งด้านหลังมาให้หน่อยค่ะพวกของโปรแกรมจิต ชุดนอนของครูเห็นไหมทำไมคุณต้องใช้ภาพเยอะใช้เยอะมากเพราะมันบ่งบอกถึงความรู้สึกของคุณตลอดเวลาไม่ว่าคุณเห็นภาพอะไรอะคุณคิดง่ายๆเลยคุณเห็นภาพเหตุการณ์สยองอะคุณจะรู้สึกแบบดีใจไหมคุณเห็นเหตุการณ์สยองคุณจะรู้สึกดีใจไหมนาฬิกาทองคำทุกนาทีของฉัน มั่งคั่งเหลือเฟือตลอดเวลา เห็นไหมทั้งยามหลับยามตื่นยามกลางคืนยามกลางวันหมุนไปนาทีใดก็ตามเป็นนาทีทองคำสำหรับฉันเสมอ กูโปรแกรมทุกอย่างนะนี่เวลาทองคำเหมือนกันฮะนี่ เห็นไหม ทุกนาทีของฉันเจริญรุ่งเรืองเฟื่องฟูตลอดเวลา ทุกนาทีที่นาฬิกาเดินผ่านบ่งบอกถึงความเจริญของฉันทั้งทางโลกและทางธรรม ทุกอย่างฮะคุณต้องมีของรอบตัวคุณเป็นสั่งสร้างเสกครูขาหนูไม่มีทำไงปริ้นรูปแปะแม่งให้ทั่วบ้านนะวอลเปเปอร์ลายใหม่ลายมั่งคั่งเหลือเฟือปริ้นไปเลยรูปเงินรูปทองรูปโลกสีทองแต่ต้องมีรูปเราอยู่ด้วยเอาเราเข้ามาเป็นส่วนประกอบในรูปเอาใช้โปรแกรมตัดต่อก็ได้แล้วก็ปริ้นมากระดาษ A4 แปะแม่งให้เต็มฝาผนังบ้านแปะแม่งไปเลยลูกแปะไปเลย แปะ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 เห็นแล้วรู้สึกอินโอ้โหใช้แล้วเงินกำลังหากูเวลากูเห็นรูปเงินเมื่อก่อนกูก็ปริ้นนะฮะ เป็นรูปเงินแบบมันวิ่งเข้ามาหาเราพอเห็นรูปนี้เงินกำลังวิ่งเข้ามาฉันเงินกำลังวิ่งไล่ล่าฉัน acting ไปนิดนึงนะคะมีความสุข เนี่ยถ้าเรายังไม่มีเงินซื้อของอย่างเงี้ยไม่มีเห็นที่นอนไม่มีอะไรก็ปริ้นเอาแล้วก็ดูอย่าปริ้นให้เชื้อรามันเกาะรูปนะลูกนะปริ้นแล้วเดินผ่านรู้สึกนั่งอยู่ในห้องส้วมครูยังรู้สึกว่าส้วมทองคำเดี๋ยวพาไปดูดีกว่า เดี๋ยวหาว่าโกหกเนาะ คุณสิตาเนี่ย คุณดูท้องฟ้าดิฉันเชื่อมต่อกับจักรวาลตลอดเวลาฉันคือสุดที่รักคนโปรดของจักรวาลเห็นไหม นี่เป็นจักรวาลอีกอันหนึ่งนะเป็นจักรวาลนะเป็นแสงเป็นสีเขียวคือความเจริญรุ่งเรืองเฟื่องฟูต้นไม้อะนะอ่ะเดี๋ยวพาไปดู เดี๋ยวจะหาว่าโกหก <laughs> ว้าว นะคะนี่สุดยอดอีหลีพี่น้องบอกเลยบอกโกหกบอกโกหกพูดจริงคุณสิตานี่ของจริงอยู่แล้วฮะไม่พูดเยอะเจ็บคอฮะเชื่อก็เชื่อไม่เชื่อไม่ว่ากันเนาะ คุณต้องใช้รูปของสิ่งของของคุณให้เป็นของที่สั่งสร้างเสกค่ะโดยเฉพาะเรื่องการเงินนะคะโดยเฉพาะเรื่องการเงิน อันนี้เดี๋ยวคุณจะคิดว่าครูขายของอีกอะ แต่ก็แล้วแต่คุณจะคิดเพราะว่าครูก็ขายจริงๆนะคะครูใช้กระเป๋าที่รักของกระเป๋าเขาหน่อยค่ะครูใช้จนแบบซิปแตก ใช้จนแบบเงินเข้าเป้าแตกเข้าใจปะเอ้า คุณว่าคุณใช้กระเป๋าแล้วคุณรู้สึกว่ากระเป๋าแม่ง รู้สึกถึงกระเป๋าแล้วรู้สึกถึงกระเป๋าเฉยๆเงินจะเข้าเหรอไม่เข้าอะ กระเป๋าครูสัญลักษณ์ดูฮะแม่เหล็กดึงดูด แม่เหล็กที่ยุโรปรับรู้กันค่ะว่าคือดึงดูดความโชคดีลูกโลกสีทองโลกใบนี้มั่งคั่งเหลือเฟือเพียงพอขนาดกูและคนทั้งโลกกินข้าวพร้อมกันกินน้ำพร้อมกันน้ำข้าวยังไม่หมดไปจากโลกใบนี้เลย พลังนพเก้าถ้าเกิดคุณเห็นก๊อปปี้ก็คือไม่ใช่ของครูถ้าไม่มีลายเซ็นครูสิตาข้างในไม่ใช่ของครู คุณอยากได้พลังงานดีคุณก็ต้องหาคนที่พลังงานดีขายจริงไหมฮะของครูแม่ครูถูกรางวัลข้างเคียงรางวัลที่1รางวัลที่1ประเทศไทย12ล้านของเราก็มีรีวิวยืนยัน เนี่ย คุณจะมีของสั่งสร้างเสกคุณไม่ต้องซื้อกับครูแต่กระเป๋าตังค์คุณเวลาคุณเห็นน่ะมันดึงดูดทรัพย์ไหมล่ะ สำคัญนะกระเป๋าตังค์เป็นส่วนสำคัญเพราะว่าคุณต้องควักเงินทั้งวันไง คำถามคือคุณเห็นแล้วคุณรู้สึกไงอะเฮ้ยไม่กูไม่รู้สึกแบบนั้นทุกครั้งที่ครูจ่ายคุณบอกดูดเงินไม่นะลูกหนูโคตรเก่งเลยโคตรทรงพลังเลยก็แล้วแต่ใครจะคิดยังไงแล้วแต่ค่ะนึกออกปะคะอ่ะครูใช้จนซิปแตกอะลูก ไม่ใช่ไม่ทนนะใส่เงินจนปิ้น ใส่เงินจนปิ้นนี่มีเงินไทยเงินต่างประเทศนะคะ เงินแบบ อย่างเงี้ยเราใส่ เห็นไหมคะ คุณเห็นสัญลักษณ์แบบนี้เห็นไหมคะ infinity สี่มุม รุ่งเรืองเฟื่องฟูไม่รู้จะจบจากสิ้นสัญลักษณ์นี้เป็นสัญลักษณ์โปรแกรมจิตที่ฝังรูปฝังรอยที่สุด TSW T คือต้นไม้เหมือนที่ครูโปรแกรมต้นไม้เจริญรุ่งเรืองตลอดเวลา S คือ sky นี่ sky ท้องฟ้ายิ่งใหญ่ W คือ world คือโลกใบนี้คือความมั่งคั่งเหลือเฟือถ้าไม่มีสัญลักษณ์ TSW ก็ไม่ได้ช่วยมาก <laughs> เพราะจิตใต้สำนึกคุณมันไม่จำว่า T ก็คือต้นไม้ S คือ sky W คือ world คือโลกใบนี้ พร้อมกับสัญลักษณ์ด้านล่างค่ะ Infinity ร้อยเรียงถักทอเป็นไม้ และเครื่องดนตรีผสานกันความสนุกความร่าเริงสดใสจะนำมาถึงผลลัพธ์ใหม่งอกงามงอกเงยตลอดเวลา ตัวนี้นะคะซิปเป็นแม่เหล็กค่ะ เห็นไหมคะครูซื้อผ้าปูนอนมาจากไหนของครูลูกคุณจีดา ลืมลงรหัสว่ะ <laughs> ชุดละ 3,990 บาทเป็นผ้าซิลซาตินอย่างดีเป็นปลอกผ้านวมมี6ชิ้นนะปลอกผ้านวมหนูไปใส่กับผ้านวมเก่าของหนูได้ อ่ะนี่นะคะกระเป๋าถ้าเป็นสายสะพายใบละ 2,990 ค่ะครูถามเรานิดนึงว่าไม่ว่าเราจะซื้อกระเป๋าแบรนด์ใบละ 25,000 38,000 49,000 ช่วยคุณโปรแกรมจิตไหม แค่นี้ อ่ะแต่ถ้ากระเป๋าครูมันช่วยคุณโปรแกรมจิตด้วย ดึงดูดความโชคดีทุกครั้งที่คุณเห็น